สิ่งที่ผู้หญิงทำแล้วผู้ชายหัวใจเต้นแรงข้อ 1ทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าสาวๆนะคะ อยากเป็นผู้หญิงที่ แลดูมีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายนะคะ คุณต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกของคุณเนี่ยให้เป็นผู้หญิงที่ยิ้มง่าย ๆนะคะ หน้าตาแบบว่าสดชื่นแจ่มใสอยู่เสมอ แล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายมากๆ ผู้ชายจะอยากเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาบูดบึ้งตลอดเวลา หน้าตาซีเรียสเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลา ก็คงไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ อยากเข้ามาทำความรู้จัก หรือว่าพูดคุยกับคุณ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงเองก็นะคะ ก็แบบว่า say no นะคะ ไม่อยากเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ดังนั้นคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ยิ้มง่ายๆร่าเริงแจ่มใส มีความสดชื่นน่ารัก และคุณจะมีแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ข้อ 2 เอ่ยปากชมผู้ชายด้วยความจริงใจคำชมเชยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆแต่ผู้ชายเขาชอบมากๆ ที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยเอ่ยปากชมเขา เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำสำหรับคุณนะคะ แล้วเขาสามารถที่จะปกป้องดูแลคุณได้นะคะ และคุณเนี่ยจะแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ถ้าคุณเอ่ยปากชมผู้ชายคนนั้นด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำอย่างเช่น คุณเห็นเขาใส่เสื้อเชิ้ตมาใหม่ คุณก็บอกว่าอุ๊ยเธอใส่เสื้อเชิ้ตตัวนี้เธอดูเท่มากๆเลย เหมาะกับเธอมากๆเลย หรือว่าคุณเห็นเขานะคะ ตัดผมมาใหม่ คุณก็เอ่ยปากชมเขาว่าเธอตัดทรงผมทรงเนี้ยเธอดูหล่อมากๆเลยนะ คุณชมแบบนี้ผู้ชายหัวใจละลาย หัวใจเต้นแรงแน่นอนนะคะ ข้อ 3 นะคะ คอยเป็นห่วงเป็นใยผู้ชายคนนั้นอยู่เสมอ ผู้ชายชอบให้ผู้หญิงคอยเอาใจใส่ดูแล และก็ห่วงใยอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่น่ารักมีเสน่ห์ในสายตาผู้ชาย คุณต้องคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาอยู่เสมอว่า วันนี้เธอทำงานเหนื่อยไหม เธอกินข้าวหรือยัง อย่าลืมกินข้าวนะ อย่าลืมพักผ่อนนะ แค่นี้นะคะ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคนที่ห่วงใยแล้วเขาจะรู้สึกว่า เขาเนี่ยหัวใจเต้นแรงมากๆ ที่มีใครสักคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ ข้อ 4 นะคะ คุณต้องเป็นคนที่มี passion อยู่เสมอนะคะ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิตอยู่เสมอนะคะ มี passion หมายความว่ามีความหลงใหลในสิ่งที่คุณทำนะคะ อย่างเช่น คุณมีเป้าหมายว่าคุณจะมีบ้านก่อนอายุ 30 ปี หรือว่าอะไรก็ตาม คุณมีเป้าหมายว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการหรืออะไรก็แล้วแต่ การที่คุณมีเป้าหมายเนี่ยจะทำให้คุณแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ผู้ชายเขาจะมองดูว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะ ถ้ามีคุณเป็นแฟนเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยไปโลดรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ ข้อ 5 แอบแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ การที่คุณเนี่ย สัมผัสทางกายผู้ชายนะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาจะแบบ ใจเต้นแรงมากๆ เขาจะรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นมากๆ อย่างเช่น เวลาที่คุณพูดคุยกับเขานะคะ คุณก็อาจจะแบบว่า เอ้ย พูดคุยด้วยความ friendly แล้วก็เอามือของคุณเนี่ยไปจับมือเขาแขนเขา เหมือนกับว่าคุณคุยสนุกคุย friendly แบบว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบว่าอยากแตะอ่างผู้ชายนะคะ แต่การที่เราจับผู้ชายนิดหน่อยเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาแลดูว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และเขาเนี่ยจะหัวใจพองฟูมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่ผู้หญิงทำแล้วผู้ชายหัวใจเต้นแรงมากๆ สาวๆคนไหนอยากมีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายก็ลองเอาเคล็ดลับทริคง่ายๆเนี่ยไปใช้ดูนะคะ